นี่คือภาพบรรยากาศของหมู่บ้านแม่สานะครับหมู่บ้านแม่สาพอขึ้นไปแล้วเนี่ย บ้านเขาจะอยู่ตามหุบเขาตามเนินตามอะไรต่างๆนะครับเวลาเราจะขึ้นบ้านเขาทีเนี่ยโอ้โหมันเหมือนต้องขึ้นแบบขึ้นเนินชันๆนะครับนี่คือการไปครั้งที่สอง นะครับครั้งที่สองเนี่ย เอ่อเราไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะไปถ่ายทำเก็บภาพบรรยากาศเรื่องของไร่ถั่วของนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อเอามาใช้ณวันนั้นอ่ะเราก็ไปถึงที่นั่นก็สายๆหน่อยครั้งที่สองเนี่ยการไปถ่ายทำเนี่ยมาถ่ายทำที่หมู่บ้านด้วยแล้วก็ไปที่ไร่ด้วยจำได้ใช่ไหมครับที่เบิร์ตเล่าอ่ะข้อเข่าไม่ดีอ่ะอย่าไปเลยนะครับแม่ซาเนี่ยมันต้องขึ้นจากหมู่บ้านเนี่ยแล้วไปไร่เนี่ยมันต้องใช้ใช้ระยะเวลาเนาะใช้เวลาในการในการเดินทางแล้วจากที่จะเดินไปไร่เนี่ยเพื่อจะไปข้ามสะพานเนี่ยมันต้องขึ้นเนินมันต้องใช้กำลังในการส่งตัวขึ้นไปเดินแล้วมันไม่ได้มีราวจับมันต้องใช้ตัวตนของเราเนี่ยนะครับในการสวิงตัวเองขึ้นไปเพื่อให้ขึ้นไปเนินแล้วก็จะไปเดินผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแม่สาเพื่อจะไปไล่ถั่วดาวอินคาเนี่ยวันที่เราไปถ่ายทำกันนั้นน่ะ เราเดินไปกลับอย่างเงี้ยหลายรอบ เราถ่ายกันถึงถึงเย็นเลยถึงเย็นมากแล้วเราก็ออกจากแม่ซามาประมาณพระอาทิตย์มันสลัวสลัวแล้วล่ะสองข้างทางมันก็เป็นป่าแล้วมันก็มืดไปหมดนะครับก็บอกจริงๆว่าหิวมากนะครับเพราะว่าไปครั้งที่สองเนี่ยเราเราไม่ได้เตรียมเรื่องข้าวอะไรมากแล้วเราก็ยุ่งยุ่งอยู่กับการถ่ายทำเราก็หิวมากๆแล้วเราเส้นทางสองชั่วโมงกว่าเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวามันก็มีแต่ป่าไม่มีอะไรให้เราให้เรากินเลยจนเรามาเจอเนี่ยนะครับภาพสุดท้ายเนี่ยมันเป็นหมูจุ่มที่ผมว่าทุกคนในโต๊ะที่ยิ้มกันเนี่ยเพราะหิวแล้วได้กินแล้วมันเป็นหมูจุ่มที่อร่อยที่สุด ดูรอยยิ้มของทุกคนสิครับยิ้มหมดหมูจุ่มที่มันอยู่เขาเรียกว่าตีนดอยของแม่ซาเลยมันมีอยู่ร้านเดียวเจอร้านเดียวเราก็แวะเลย เราก็กินเท่าที่เราเอาชีวิตรอดณวันนั้นแต่มันก็ทำให้ทุกคนยิ้มได้กับความสุขในการเดินทางและนี่ก็คือวิถีชีวิตของการเดินทางที่ไปดอยแม่ซาทั้งครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ไปต่อนะครับไปต่อไปดอยช้างกันดอยช้างอยู่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับดอยช้างนี่เขาดังเรื่องอะไรครับกาแฟเนี่ยดอยช้างเนี่ยนะครับที่เบิร์ดให้ผมไปแล้วไม่ไปด้วยเนื่องจากเขาติดภารกิจเส้นทางไม่ลำบากครับถนนเส้นทางดีครับแล้วที่นั่นเองก็มีการปลูกถั่วดาวอินคาอยู่บ้างพอสมควรไม่เยอะนะครับไม่เยอะไม่เยอะแล้วเราคิดว่าด้วยด้วยภูมิทัศน์ด้วยเส้นด้วยบรรยากาศอะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับมันมันเหมาะมันเหมาะสมแล้วเราเคยเก็บตัวอย่างจากที่นั่นมามาเช็คแล้วเราเห็นว่าคุณภาพมันมันดีเลยมันดีอยู่ในเกณฑ์ที่แบบดีมากโอเมก้าค่อนข้างจะสูงนะครับเราก็อยากให้มัน มีการส่งเสริมการปลูกที่มันมันมากกว่านี้ เราก็เลยไปเพื่อจะหนึ่งไปดูไร่ของของชาวบ้านก็ด้วยที่มันปลูกอยู่ตามดอยต่างๆแล้วก็ ไปคุยเรื่องนี้ส่งเสริมยังไงให้เขาปลูกเพิ่มก็เราไปนั่งคุยตรงนี้เชื่อไหมครับพอเรานั่งปุ๊บเราคุยกับเขาว่าเรามาเนี่ยเพื่ออยากจะมาเรื่องของการส่งเสริมการปลูกผมพูดผมพูดได้แค่นี้ครับที่เหลือผมนั่งฟังชาวบ้านพูดมาเลยบรรยากาศไม่ไม่ไม่เหมือนแม่ซาเลยไม่เหมือนเลยนะครับแม่ซานี่ชาวบ้านยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ที่นี่ค่อนข้างจะแบบโอ้โห หัวรุนแรง ผมไม่ได้พูดอะไรเลย ผมให้ทุกคนพูดพูดแล้วผมก็ตั้งใจก็ฟัง หูก็ฟัง มาส่งเสริมเหรอนู่นนี่นั่นเนี่ยส่งเสริมแล้วก็มาเท มันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโอ้โหเขาก็ใส่กันมาเป็นกระสุนปึ้ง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 เลยเราก็นั่งฟังเพลินเราก็ยิ้มยิ้มแล้วเราก็ค่อยๆเจรจากับเขาชาวบ้านเขาถามอะไรนะผมก็บอกผมมาเพื่อมาพูดเรื่องการส่งเสริมการปลูกถั่วดาวอินคาเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยผมได้ตัวอย่างไปแล้วไปวิเคราะห์แล้วเนี่ยถั่วดาวอินคามันค่อนข้างจะมีดีดีแล้วมีคุณภาพเพราะโอเมก้ามันสูงเนื่องจากภูมิทัศน์ความสูงอากาศอะไรนู่นนี่นั่นมันดีมันเหมาะหมดเขาบอกอ้าวแล้วทำไมไม่บอกแต่ทีแรกไอ้เราก็นึกว่ากาแฟเราก็บอกอ๋อไม่เป็นไรอะครับก็พอดีผมจะไปพูดยังไงครับก็พวกน้าๆพี่ๆไม่เปิดช่องให้ผมพูดเลยไอ้นี่ที่ผมมายืนชูชูมือเนี่ยคือผมประสบความสำเร็จในการเจรจานะครับก็คือเคลียร์เขาได้นะครับทำให้เขาเข้าใจนะครับว่าเรามาทำอะไรอย่างไงก็เป็นอีกหนึ่งดอยที่สร้างความประทับใจให้กับผมแบบจำได้ไม่เคยเจอไปเจอแม่ซาบรรยากาศหนึ่งมาเจอดอยช้างอีกบรรยากาศหนึ่งเออเนอะมันก็สองอรรถรสสองอารมณ์ก็ดีนะครับเป็นตำราชีวิตนะครับตำราชีวิตที่มันมีคุณค่าดี